วันนี้วันไหลวันนี้วันไหล เออไหลยาวหน่อยวันนี้ อ่าถึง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  วันนี้เป็นถนนเส้นลำลอง น้องฤทธิ์
จ๋า
สู่ ตำบลฝายหลวง
จ๋า
นะครับ
จ๋า
ครับ
พี่
ว่าไงครับ รับจี้เหรอ
บ้านนี้
อืม
เอ็มพี
ถนนหน้าขับหน้าปั่นจักรยานตอนเย็นนะเพื่อนๆตอนนี้ บ้านด่านชายเขา ออกทะลุวัดทุ่งเอี้ยงบ้านนาโป่งนะครับเนาะ บ้านนาโป่งหมู่หก เส้นนี้ก็ไปได้ บ้านป่ายางหนองนาเกลือไปได้นะครับนี่เนาะ ดูบรรยากาศครับบรรยากาศ บ้านสวนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้มีบ้านสวนเยอะมาก เมื่อคืนเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตก ก็จะมีสวนลองกอง มะยงชิดนะครับเนาะ แล้วก็ทุเรียนนะทุเรียน
อืม
มะม่วงก็มีบ้างมะม่วงมะไฟ มะยงชิด อ่าอันนี้ก็ทุเรียนนะทุเรียน
โอ้ไหวจังเลย
ทุเรียน มีกาแฟบ้างนะกาแฟก็พอได้กินตาก ปลูกก็พอได้กิน
บูบู
ทางขึ้นเนินนะทางขึ้นเนิน
บู
ลาดชันพอสมควร
บู
ครับผม อ่าเป็นไงบ้านสวนสวยนะ ค่อยขึ้นค่อยลง โอ้โห สวนสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เป็นไงเป็นไงตรงนี้เป็นไง น่าเข้าไปชมไหมโอ้โห
ว่าปู ปูปู
มีแต่คนอยู่บ้านสวนนะครับเพื่อนๆ
ปู
โอ้โห
ปู ปู ปู
สวยมากเลยสวยมากเลยครับอยู่กับปู่เหรอไม่เอาปู่ขับรถเดี๋ยวตกนั่งตรงนั้นแหละครับถูกแล้ว
ปู
เดี๋ยวตกเนาะ เดี๋ยวปู่ขับรถอันตรายครับโอ้นี่ สวนสวย ไหลก็สวย อ่ะไม่ไกลไม่ไกลยังไม่ถึง ยังไม่ถึงน้ำตกแม่พูนนะครับเนี่ยอยู่กึ่งกลาง มินิมอล โอ้บ้านสวนก็เยอะอยู่นะนี่ สาธุเหรอทุกครับทุกครับเหรอโอ้บ้านหลังนี้สวยงามมาก โอ้โห สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุครับ
สา ธุ
ครับสาธุุสาธุครับ
สาธ สาธุ ว้าว
ว้าว
จังเลย นี่ ว้าวสวยจังเลย